มื้อนี้มาติด
มาจีบสาวโอ้บ่แมนมื้อนี้มาติดฟิล์มนะครับพอดีลูกชายไปแกะเด็กสวัสดีครับผมมื้อนี้มาติดฟิล์มอยู่โลตัสอำเภอเชียงยืนนะครับผมอยู่ที่ร้านร้อยช็อปนะครับเดี๋ยวให้เมืองนะครับอยู่ที่ร้านร้อยช็อปนะครับมาร้านนี้เป็นประจำนะครับเพราะว่าอย่างว่าตีเพราะว่าบริการดีนะครับมื้อนี้เสียงอาจสิบ่ชัดขออภัยนะครับเพราะว่าผมลืมเอาไมค์มาเนาะครับคุณนะครับสินค้ามีทุกอย่างนะครับผมก็ซื้ออยู่นี่นะครับอุปกรณ์ทำคลิปนะครับผมมีขาตั้งมีเคสทุกแบบแล้วก็มีฟิล์มกันรอยทุกอย่างนะครับผมมีเบิดนะครับขาตั้งกล้อง ไมค์ ไฟเซลฟี่ไฟสปอตไลท์ซองนะครับผมอาเดี๋ยวเข้าไปในสวัสดีครับสวัสดีครับนี่นะครับน้องๆนะครับบริการดีขนาดนะครับผม
ค่ะเซสซอรี่บริการ พร้อมให้บริการนะคะ
อะไรนะครับ โอเคนี่นะครับบริการดีมากเลยนะครับผมมานี่ประจำนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
สวัสดีอีกรอบนะครับ
วันนี้จะมาเห็นยังค่ะพี่มาติดฟิล์มบ่ค่ะ
มาตามหาหลักแท้ครับผมมาติดฟิล์มครับมาติดฟิล์มนะครับบ่ได้มาจีบสาวนะครับเอาโอเคเดี๋ยวจะฝากเครื่องไว้ที่นี่ไว้ใจบริการดีนะครับผมเพราะว่ามาประจำหลายหลายหลายครั้งแล้วนะครับผมที่มาติดฟิล์มอยู่ร้านนี้นะครับผม
ค่ะบริการเคสบริการติดฟิล์มค่ะ
โอเค นะครับแถมอีกเล็กน้อยนะครับจริงๆน้องสองคนนี่ก็เป็น เอฟ ซี ทั้งช่อง YouTube ของผมนั่นนะครับผมเจ้าหนิงซิงกีรีวิวบัลเล่นะครับเป็นไงครับวันนี้มาเจอตัวจริงของพี่เป็นไงครับ
โอ้ยรอหลายค่ะ
โอ้ยตัวจริงรอจ้าเบิ่งคลิปซูมือเลยจ้า
โอเคกลับมาให้ตึงยองซื่อๆหรอกครับผมรอคำนี้นะครับโอเคสวัสดีครับของแท้ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ